สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิว น้ำปลาหวาน ตาตะไคร้นะครับ นะฮะ ส่วนประกอบ ก็มี ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่าส่วนประกอบ น้ำตาลมะพร้าวหอมแดง น้ำปลากุ้งแห้งพริกขี้หนู นะฮะเขาบอกว่าสูตรดั้งเดิมอันนี้ อ่ะเดี๋ยวต้องลองดูผ่าไว้เรียบร้อยแล้วม่วง นะครับ ก็มาเปิดก่อนเลย ขวดทำไว้น่ารักนะเนี่ย เอา ไปลอกเขาออกหมดแล้ว ก็เปิดง่ายครับ สาวๆก็เปิด สบายเลยนะครับอ่า เดี๋ยวมาลองดูกัน เอาเขียวๆหน่อยเนาะ อืม อร่อย เอ๊ะมันมีตัวอะไรมันร้องอยู่แถวนี้ กินป่ะ รสชาติก็ กลางๆครับ ก็อร่อยดีนะครับ คือ ถ้าหั่นพวก หอมแดงสดมีกุ้ง มีพริก อะไรนะซอยพริกใส่นะครับก็น่าจะ อร่อยกว่านี้ เยอะนะฮะ แต่ถามว่า อย่างนี้พอกินได้ไหมก็กินได้นะครับ อร่อยดีครับ เนาะ